จากกรณีดาบตำรวจอร่าม สังข์ชัย อายุ สี่สิบสี่ ปีผู้บังคับหมู่ป้องกันและปราบปรามสภ.โนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ใช้อาวุธปืนขนาด เก้า มิลลิเมตรบุกเข้าไปกระหน่ำยิงนางสาวนุจรินทร์แก้วจัตุรัสอายุ สี่สิบสอง ปีอดีตภรรยาซึ่งเป็นพยาบาลวิชาชีพอยู่โรงพยาบาลโนนสุวรรณได้รับบาดเจ็บสาหัสและใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงนายจรัญและนางสมคิดสุขวงกฎสองสามีภรรยาซึ่งเป็นเพื่อนของอดีตภรรยาเสียชีวิตอีกสองศพขณะนั่งรับประทานอาหารอยู่ภายในร้านอาหารเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนผ่านมาซึ่งเป็นร้านอาหารที่ผู้บาดเจ็บและผู้ตายได้ร่วมหุ้นกันเปิดจากการสอบสวนดาบตำรวจอร่ามผู้ต้องหาให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาโดยยอมรับว่าชนวนเหตุเกิดจากความหึงหวงแม้จะหย่าร้างกับอดีตภรรยาไปแล้วแต่ยังใช้ชีวิตอยู่บ้านหลังเดียวกันเพราะทำหน้าที่ของพ่อและแม่เนื่องจากมีลูกด้วยกันสองคนแต่พอรู้ว่าอดีตภรรยามีความสัมพันธ์กับผู้ตายจึงเกิดความโมโหตัดสินใจบุกเข้าไปกระหน่ำยิงทั้งสามขณะนั่งอยู่ในร้านอาหารดังกล่าวด้านนายสุพจน์พุทธลาเพื่อนบ้านซึ่งอยู่ใกล้ร้านที่เกิดเหตุกล่าวว่าวันเกิดเหตุช่วงประมาณหกโมงเย็นตนพาภรรยาและลูกสาวไปนั่งกินข้าวที่ร้านดังกล่าวกระทั่งประมาณทุ่มครึ่งก็พาลูกสาวเดินกลับมาบ้านก่อนแต่ภรรยายังนั่งอยู่ที่ร้านไม่นานก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดภายในร้านเพราะอยู่ห่างกันแค่ประมาณห้าสิบเมตรแต่ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นด้วยความเป็นห่วงภรรยาจึงรีบวิ่งกลับไปที่ร้านพอเข้าไปก็เห็นสองผัวเมียและนางสาวนุจรินนอนจมกองเลือดอยู่ทั้งตนและชาวบ้านก็ช่วยกันปั๊มหัวใจแต่ไม่สามารถยื้อชีวิตทั้งสองคนไว้ได้นายสุพจน์กล่าวต่อว่าภรรยาซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ก็เล่าให้ตนฟังว่าเห็นดาบตำรวจอร่ามเดินถือปืนตรงเข้าไปยังโต๊ะที่ทั้งสามคนนั่งอยู่โดยไม่พูดจาอะไรจากนั้นก็ลั่นไกใส่นายจรัญเป็นคนแรกแล้วยิงนางสมคิดเป็นคนที่สองก่อนจะหันปืนไปยิงอดีตภรรยาแต่กระสุนหมดจึงทำให้ถูกยิงที่บริเวณแก้มบาดเจ็บสาหัสพอยิงเสร็จดาบตำรวจอร่ามก็ตะโกนเสียงดังลั่นคล้ายสติหลุดก่อนจะเดินออกจากร้านไป